ธรรมชาติได้สรรสร้างคุณค่าแห่งชีวิต ประดุจของขวัญอันยิ่งใหญ่ที่หยิบยื่นแก่มวลมนุษย์ ข้าว อีกหนึ่งความมหัศจรรย์จากธรรมชาติ คือแหล่งกำเนิดความลับแห่งชีวิต ที่รอให้ผู้ที่เห็นคุณค่า ก้าวเข้ามาสัมผัสความยิ่งใหญ่ ที่ใครหลายคนมองข้าม น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว ส่วนประกอบเล็กๆจากเมล็ดข้าว เม็ดน้อยแต่คุณค่ามหาศาล คือความลับอันยิ่งใหญ่จากธรรมชาติที่ Top of Mind ตั้งใจมอบเป็นของขวัญอันล้ำค่าแก่สมาชิก ด้วยความมุ่งมั่นอย่างจริงใจ เพื่อให้คนไทยมีสุขภาพดีจากทรัพยากรที่มีอยู่ภายในประเทศของเรา
แนวความคิดในการสร้างผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เริ่มต้นแล้วเนี่ยเราเรามีแรงบันดาลใจที่จะทำผลิตภัณฑ์ดีๆ สู่ตลาดทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศ ผลิตภัณฑ์ RBO นะคะ RBO ย่อมาจาก Rice Bran Oil เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสกัดน้ำมันรำข้าวนะคะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะตัวนี้มีคุณประโยชน์ประมาณ สี่ ข้อหลักๆนะคะ อันแรกก็คือใน RBO เนี่ยมี Gamma Oryzanol สูงนะคะ ตัว Gamma Oryzanol เนี่ยทำงานในการที่ช่วยให้ร่างกายเกิดกระบวนการลด แอล ดี แอล นะคะ ตัว แอล ดี แอล เนี่ยก็คือคอเลสเตอรอลตัวร้ายนะคะสองก็คือใน RBO เนี่ยมี โพลีโคซานอลซึ่งเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการสลายลิ่มเลือดนะคะ จะเรียกอย่างหนึ่งว่า anti platelet agent นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ใน RBO เนี่ยมีโครเมียมซึ่งเป็นโครเมียมธรรมชาตินะคะ ตัวโครเมียมเนี่ยจะทำให้ร่างกายทำให้อินซูลินในระบบร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่ออินซูลินทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยจะทำให้การควบคุมน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเบาหวานแล้วก็น้ำตาลในเลือดสูง ข้อสี่นะคะ RBO เป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเมลาโทนินร่างกายคนเรานะคะ เมื่อร่างกายคนเราสามารถสร้างเมลาโทนินได้เองแล้วเนี่ยจะทำให้เรานอนหลับสบาย เทคโนโลยีในการผลิตนะคะเราก็จะเอาข้าวมาผ่านกระบวนการเทคโนโลยีชั้นสูง เราเรียกว่ากระบวนการไฮโดรไลซิสกระบวนการนี้เนี่ยนะคะจะเป็นกระบวนการที่เราแตกโมเลกุลของคาร์โบไฮเดรตเป็นหลังจากที่เราได้ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้ว มันจะเรียกว่าเป็นสารตัวใหม่เรียกว่า โพลีแซคคาไรด์เพปไทด์เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พี เอส พี เมื่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้าสู่ร่างกายแล้วจะเข้าไปที่ไหนจะเข้าไปที่ระดับเซลล์ของคนเรานะคะเราเรียกว่าพลังงานพร้อมใช้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราเลยเรียกว่าผลิตภัณฑ์ เอ ที พี Plus ความเป็นไทยแล้วเนี่ยเราคงหนีไม่พ้นเรื่องข้าว เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากจะบอกนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีๆเกี่ยวกับข้าว ที่ไม่ใช่เป็นเพียงอาหารจะเป็นกลุ่มของอาหารเสริมเรามีเทคโนโลยีดีๆเกี่ยวกับข้าวถ้านึกถึงเทคโนโลยีเรื่องข้าวต้องนึกถึง Top of Mind แล้วเข้าสู่ตลาดโลกค่ะ
ในส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเองติดตามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานานนะครับ ซึ่งบังเอิญเนี่ยลูกสาวเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาตั้งแต่เด็กนะครับโดยลองให้เขาทานนะครับ ปรากฏว่าสภาพการปรับตัวของเขาค่อนข้างดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ผมถึงมีความมั่นใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัว เอ ที พี Plus ค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งตรงนี้นะผมยืนยันว่าเหมาะกับคนไทยประเทศเราอย่างแน่นอนฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ แต่ได้ทานผลิตภัณฑ์ เอ ที พี Plus แล้วปัญหาสุขภาพที่มีอยู่ก็ดีขึ้น ผมเชื่อมั่นว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับสามารถขยายไปได้ทั้งในและต่างประเทศ ผมอยากให้ทุกคนมั่นใจเหมือนผมครับ
ชีวิตที่รีบเร่ง วิถีที่เคร่งเครียด อาจสร้างความร่ำรวย หากกลับบั่นทอนสุขภาพ และยิ่งห่างไกลจากคำว่าคุณภาพชีวิตที่ดี แต่ถ้าหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องไปพึ่งสิ่งที่อยู่ไกลตัว ด้วยวิถีแห่งความพอเพียง คนไทยทุกคนย่อมมีสุขภาพดี เพราะความมหัศจรรย์จากข้าว และนี่คือปณิธานของ Top of Mind ที่จริงใจ โปร่งใส เข้าใจสมาชิก ที่ส่งมอบผ่านผลิตภัณฑ์คุณภาพจากธรรมชาติ น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวนี้เอง